ขายที่ดินติดกันสองแปลง รวมเนื้อที่กว่า 25 ไร่ 12 ตารางวา ในเขตตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท แปลงที่ 1 เนื้อที่ 10 ไร่ 63 ตารางวา รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แปลงที่ 2 เนื้อที่ 14 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา รูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ที่ดินนี้ตั้งอยู่ในแหล่งพันธุ์ข้าวปลูกที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยนาท ดินดำน้ำชุ่ม สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาที่ดินเพื่อการเกษตร ไฟฟ้าเข้าถึงแปลงที่ดินเรียบร้อย ห่างจากถนนสายหลักของหมู่บ้านเพียง 1 กิโลเมตร ห่างจากวัดทรงเสวยประมาณ 3 กิโลเมตร ห่างจากสามแยกหัวนาประมาณ 7 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนสำคัญ มีตลาดนัดของกินของใช้ทุกวัน ร้านสะดวกซื้อทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและ CJ ซูเปอร์มาร์เก็ต เดินทางเข้าตัวจังหวัดชัยนาทเพียงประมาณ 11 กิโลเมตร ขายไร่ละ 250,000 บาท จะซื้อยกแปลง หรือต้องการแบ่งเป็นโฉนดก็สามารถพูดคุยกันได้ ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร 0839874552 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ